สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กูรูฟีฟ่าจะพาท่านไปพบกับศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ โดยฝรั่งเศสจะพบกับอุรุกวัยครับ แข่งขันกันในคืนวันศุกร์ที่ 6 กรกฎาคม 2561 เวลา 3 ทุ่มบ้านเรานะครับผมถ่ายทอดทางช่องททบ 5 และ True Sport HD 3 แข่งขันกันที่สนามนิสนีนอฟโกรอสครับฝรั่งเศสและอุรุกวัยครับอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีครับผ่านรอบ 16 ทีมสุดท้ายมาได้ก็แบบสุดยอดเลยครับโดยที่อุรุกวัยนั้นปราบโปรตุเกสมาได้ 2 ประตูต่อ 1 ส่วนทางฝรั่งเศสนั้นก็ชนะอาร์เจนตินามาได้ 4 ประตูต่อ 3 ส่วนด้านความพร้อมของทั้งสองทีมครับอุรุกวัยนั้นต้องรอเช็คอาการความฟิตของเอดิสันคาวานี่ครับนัดที่ชนะโปรตุเกสไป 2 ประตูต่อ 1 นั้นยิงไป 2 ประตูและบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมครับส่วนด้านทีมชาติฝรั่งเศสครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับผู้เล่นมากมายให้ใช้สอยครับแทบจะเบียดกันลงเลยครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของอุรุกวัยครับผู้รักษาประตูเฟอร์นันโด มุสเลล่าผู้เซนเตอร์จะเป็นดิเอโกโกดินจับคู่กับโชเซ่มาเรียคิมิเนสแบ็คขวาจะเป็นมาตินกาซาเลสและแบ็คซ้ายก็จะเป็นดิเอโกลักซาในด้านแดนกลางครับจะมีมาทิอัสเวซิโนลูคัสตอเรล่านาฮิตานนานเดสส่วนเกมลุกครับจะมีอารัสกาอิตาโรดิโกเบนตันคูและทิ้งหน้าเป้าอย่างหลุยส์โซเลสเอาไว้ครับส่วนเอดิสันคาวานี่นั้นต้องเช็คอาการบาดเจ็บครับถ้าหายทันก็จะได้จับคู่กับหลุยส์โซเลสส่วนรายชื่อ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติฝรั่งเศสนั้น ก็จะมีฮูโกยอริสครับผู้รักษาประตู ส่วนเซนเตอร์คู่ตรงกลางครับราฟาเอลวารานจับคู่กับซามูเอลอุมติตี้ครับแบ็คขวาก็จะเป็นแบงชาแมงปาวานแบ็คซ้ายก็จะเป็นลูคัสเฮอร์นันเดสครับส่วนแดนกลางนั้นก็จะเป็นเอ็นโกโลกองเต้จับคู่กับปอป็อกปา ส่วนในเกมรุกครับก็จะมีคีเลียนเอ็มบัปเป้อองตวนกริสมันอุสมานเดมเบเล่และหน้าเป้าโอลิเวอร์ชิลูครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับอุรุกวัยนั้นมีสภาพทีมที่แข็งแกร่งครับเกมรับถือว่าโน้สุดๆครับ4 เกมที่ผ่านมาในฟุตบอลโลกหนนี้เสียไปเพียงแค่ 1 ประตูครับจะเล่นแบบเหนียวแน่นเอาไว้ก่อนครับสำหรับทีมอุรุกวัยครับและจะอาศัยความรวดเร็วและความเฉียบคมของคู่กองหน้าอย่างเอดิสันคาวานี่และหลุยส์ซัวเรสก็ต้องมาเช็คกันนาทีสุดท้ายครับว่าเอดิสันคาวานี่จะได้ลงหรือเปล่าครับส่วนตาไก่นั้นก็มีทีเด็ดเหมือนกันครับผมมีเกมรับที่เหนียวแน่นครับกองกลางนั้นก็ world class ระดับโลกครับในแดนหน้านั้นมีความเร็วของเอ็มบัปเป้และองตวนกริสมันครับแล้วก็มีลูกโมงลูกกลางขาดของโอลิเวอร์ชิลูที่สามารถวางผลได้ตลอดเวลาเช่นกันแต่ที่น่าจับตามองก็คือเอ็มบัปเป้นั่นแหละครับที่ว่ายิงอาร์เจนตินาไป 2 ลูกครับทีมจากอเมริกาใต้ก็โดนไปแต่ว่าคงจะไม่เหมือนกับอุรุกวัยครับอุรุกวัยนั้นมีเกมรับที่เหนียวแน่นเอาไว้ก่อนครับและคอยโต้กลับจากทีเด็ดในคู่หัวหอกในแดนหน้าครับทัศนะนัดนี้ครับน่าจะเข็นกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับเพราะอุรุกวัยนั้นเหนียวเหลือเกินและฝรั่งเศสก็จะคอยแค่โต้กลับครับอุรุกวัยคงไม่เปิดช่องให้โต้กลับง่ายๆครับความน่าจะเป็นของผลฟุตบอลคู่นี้ครับน่าจะเจ้ากันไปครับทำอะไรกันไม่ได้แน่นอนเพราะว่าต่างฝ่ายต่างต้องระวังครับน่าจะมาตัดสินกันถึงจุดโทษเลยครับผมและนี่ก็คือทัศนะจากทีมงานกูรูฟีฟ่าครับที่ได้วิเคราะห์เอาไว้แล้วผิดพลาดแต่ประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หากว่าถูกใจก็กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ